สัปดาห์ที่ห้าครับคู่แรกประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นเกมระหว่างการูด้า เอ็กซ์ เอ บี อันดามันในชุดสีน้ำเงิน พบกับทางด้าน Black Shadow ครับในชุดขาวม่วงครับ
Nongkun skies burning, defiled.
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้าน Black Shadow ครับจะได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนจากซ้ายไปขวา เจ็ดคนไปพงศักดิ์วงเล็กพงศักดิ์อ้าวแม่แล้วยังมีวันโนครับป้ายเข้ามาตรงกลางสันติกลับตัวแล้วยิงตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านสันตินานครครับกลับตัวแล้วตรงนั้นทางด้านการูด้า
On the green under
ชัย ย้อนคืนสหรัฐสหรัฐอ้าวแล้วพงศักดิ์พงศักดิ์ยิงเลยตรงนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับ โอ้อะไรครับเนี่ย เขี่ยบอลแทนที่จะตั้งเป็นเกมบุกครับกลับโดนสวนแล้วบอลทุ่มครับของการูด้าครับทุ่มขึ้นหน้าไปอ้าวเก็บได้เจ้าเสือไต่เส้นแล้วกระดกมาแล้วจิ้มลูกนี้อ้าวเอาจนได้เหมือนกันครับ จากทางด้านสินชัยเตียวล่ำซ้ำครับ เข้าไปเบียดจังหวะนั้นครับตีตื้นตายังไปติดครับที่วิเชียนยังได้ทุ่มอีกทีหนึ่งทุ่มตรงกลางประวิงประวิงอ้าวแล้วสันติมาเร็วครับตัดไปได้แล้วตรงนี้เข้าซ้ายยิงแล้วก็โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะบุกของทัศน์จับบอลแล้วเข้ามือพิชิตแสงทองจับเตะยาวเลยแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นสามคะแนนของทางด้านแบ็กชาโดครับเอาชนะการูด้า เอ็กซ์ เอ บี อันดามันไปได้ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง Nongkun Seanior League สี่สิบห้า up ครับ เกมคู่ที่สองจะเป็นเกมระหว่าง เอส ทู บี by Buller ครับ ในชุดขาวแดง พบกับทางด้าน Red Diamond ครับในชุดแดงทั้งชุด
Breath fades. The scoreboard laughs, the world charades. Victory whispers.
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านเลดไดมอนด์ครับได้บุกก่อนจากขวาไปซ้าย
Holds their dreams.
ตั้งเกมเร็วขึ้นมาครับของทางด้านเลดไดมอนด์อ้าววสันต์โดนขโมยซะแล้วแล้วไหลมาตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านอภิชาติครับ ไปรอจังหวะอยู่แล้วครับแล้วก่อนครับจากขวาไปซ้าย ครึ่งหลังมาก็มีปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยกันทั้งสองทีมครับ ทางด้าน เอส ทู บี นั้นเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับถอดวิทยาสามทองออกแล้วก็ขวาจำลอง เจาะตรงกลางจันยงไหลต่ออภิชาติอ้าวมีพื้นที่เข้าซ้ายยิงลูกนี้โหเรียบร้อยเลยครับ สองลูกคนเดียวเลยครับของทางด้านอภิชาติเหล่าทองครับ โอ้แล้วคนเดียวเก้าประตูเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเริ่มเกมกันใหม่ครับของทางด้านเลดไดมอนด์ครับถาปนาคืนพิธีนันอ้าวจันยงฉกได้แล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห ง่ายๆเลยครับ เป็นจันยงวรวิทยานุสรณ์ครับ ทำปัดไก่แล้วก็ไก่มากๆแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นสามคะแนนของทางด้าน เอส ทู บี by Buller ครับเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะแล้วมาชม เกมคู่ที่สามจะเป็นเกมระหว่าง ลิบาโดเอ็กน้องนิกกี้ครับในชุดโทนสีแดงทั้งชุดพบกับ เอ็ม เอส เค จี by ผึ่งผายซีเนียร์ครับในชุดน้ำเงินฟ้า ครับ
Boots on the grass, dirt flies wild.
สัญญาณครึ่งแรก battle ครับเป็นทางด้านลิบาโดครับ
Nongkun skies
จะได้เล่นก่อนแล้วทุ่มไปเสาสองโมงของสงกรานต์ตรงนี้ก็หลุดออกหลังและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับมาแบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
burning defiled.
ที่สี่ครับจะเป็นเกมระหว่างเฉพาะกิจครับในสีเสื้อของคิงตู้แช่ครับพบกับน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักษ์ครับในชุดสีเขียว
Show me your dreams, they crash, they rise. Blood and thunder under neon skies.
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักษ์ตรงกลางอนุกูลอนุกูลพลิกได้แล้วแล้วให้มาจีระจีระแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ ยิงลอดขาทางด้านอับดุลลอมันดอลลอแล้วมันบังสายตาทางด้านจักรพงศ์มหาอุดตรงนั้น อุดมเปลี่ยนอ้าวไปฉลับแต่ยังได้อยู่จีระเปิ้ลขึ้นไปอ้าวแล้วนารูโตะกระดกลูกนี้แล้วห่อเรียบร้อยครับ โอ้โหแม่สัมผัสบอลแรกครับแล้วก็ได้ประตูเลยครับทางด้านนารูโตะโยธาลักษ์อาซิสนารูโตะ ครึ่งหลังก็สลับแดนครับทางด้านเฉพาะกิจครับจะได้เล่นก่อนจากซ้ายไปขวาจิเชษฐ์น่ายิงมาตรงนี้ติดสุดที่อุดมอุดมจะควายแม่เหมือนหลอกตรงนั้น ยังได้อยู่อุดมฝากมาสุทธิชัยสุทธิชัยซ้ายแล้วก็ยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ ลูกไฟชัดๆเลยครับซ้ายพิฆาตของสุทธิชัยชัยสุวัฒน์อนุกูลอ้าวแล้วให้ตัดเข้ามาตรงกลางมาติดซะแล้วครับและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ เป็นสามคะแนนของทางด้านน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักษ์ครับเอาชนะเฉพาะกิจไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ห้าอัพครับ เกมคู่สุดท้ายจะเป็นเกมระหว่างรวมเพื่อนมิตรภาพครับ ในสีเสื้อของน้องกัน เอฟ ซี ครับเสื้อสีเหลืองพบกับ วี พี สัมพันธ์ยูไนเต็ดครับเสื้อสีเหลืองเหมือนกันครับ ในอันดับสี่ได้เหมือนกันครับ ก็ต้องมาลุ้นกัน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้าน วี พี สัมพันธ์ได้เล่นก่อนครับจากครึ่งหลังก็สลับแดนครับทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพครับจะได้เล่นก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา
World charades, victory whispers,
สัญญาณเริ่มครับเขี่ยเริ่มเกมแม่นัด
holds their dreams.
นพรัตน์สัตมันครับ รอสัญญาณแล้วก็ใส่ลูกนี้เลียดเข้าไปหน้ากรอบแล้วซ้ำอีกทีเอ้าเอาจนได้ครับแม่เป็นทางด้านภาสพันธ์ปีชาเชี่ยวครับ แม่บอล หลุดมาอยู่ไม่ได้ขอสัญญาณครับสามารถเล่นได้เลย ยศวลิตยกยาวขึ้นไปแล้วบอลฉลับอ้าวโอ้ย จังหวะสุดท้ายไปฉลับทางด้านสอทอโทนครับ บอลนพรัตน์โยกซ้ายมาวิโชตวิโชตเล่นกับภาสพันธ์ภาสพันธ์ดึงจังหวะเข้าขวาแล้วจิ้มลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหมาทีเด็ดเลยครับของทางด้านภาสพันธ์ปีชาเชี่ยวครับ ม้วนตัวจิ้มมาหน้ากรอบยังมีปะทะครับรออยู่เปิดสวนไปภาสพันธ์กลับตัวแล้วลองยิงตรงนี้โอ้โหชนเสาแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยโอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ทางด้าน วัฒนาคืนคงนั้นสะพันลองยิงอีกทีหนึ่งก็หลุดออกหลังและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็นสามคะแนนของทางด้าน วี พี สัมพันธ์ครับเอาชนะรวมเพื่อนมิตรภาพไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ